ได้อันนี้เดี๋ยวลง TikTok เรา
ช่างต่อเขาทำเขางานเนียบ
คนมาวงการนวดเลย
และงานสวย ทำดีและราคากันเอง สนใจติดต่อได้ ช่างรัฐ รัฐภูมิ
กาวเล่น
กาวอะไรบ้างวะ
เก้าอีกซี่
อ๋อไม่ไม่จะไม่ได้กาวนัว
ฮะ
อันนี้ดีว่า
ดีว่าหัวใจกัน ลงพอไว้
โอ้ย
เอ้ยเนี่ย
ดี
ดี
เราอย่าทำลายพวกมันแต่ว่า
มัน
ไม่เลยบอกอุ้นี่เลย ผงนักเอาแล้วเนาะ
นอตัวตั้ง
ไปเลยอ่ะ
นอ
แต่ไม่เย่โล
เดี๋ยวเบี้ยไปเสือสวนลุยนะ ลงสวนเป็นนะ
ลงต้นปี
กับงัวไอ้หน่อยเกสืองัวลุยกันฮะ
ว่าจะทาเหรอ
ไหน
เนี่ย
งัวผมดิ